กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม กินข้าวกันเสร็จแล้วนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวก็มีรางวัลพิเศษพี่บิ๊กนั่งลงไปดีๆไปดีนั่งดีๆพี่แบงค์นั่งดีๆวุ่นวายจังเลย สวัสดีครับ มาดูความวุ่นวายแต่มีความเรียบร้อยในตัว การฝึกฝนน้องหมาตอนนี้ก็ได้มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วครับ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็ ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเข้าใจมากขึ้น แล้วทุกวันนี้ก็ความเป็นระเบียบก็เริ่มมานะครับ ในการให้อาหารอะไรต่างๆ ก็จะไม่วิ่งวนไปวนมาเหมือนเดิมแล้วครับ จะใจเย็นขึ้นเขาจะมีสมาธิมากขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาให้อาหารมื้อพิเศษเขาครับ สำหรับมื้อพิเศษเลยวันนี้จะมีมื้อพิเศษยังไงเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเลยมีมื้อพิเศษยังไงเดี๋ยวดูกันอ้าวไปนั่งดีๆไปนั่งดีเนี่ย อันนี้นั่งดีๆนั่งดีๆ ไปนั่งคอยดีๆจะกินเปล่ากินไปนั่งคอยเลย กินแล้วไปนั่งคอยดีๆเลยถ้าจะกินน่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปนั่งคอยดีๆเลย โอ้ยไม่ใช่คนละหลุมครึ่ง นี่เยอะไป ให้เยอะไป คนละหลุมครึ่งพอ อ้าว รอดีๆถ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยก็อย่างเงี้ยแล้วจะเพ่นพ่านทำไม นิสัยไม่ดี ต้องให้พ่อเปี้ย แกงนี่ก็เยอะเยอะ นี่แม่พอใจ ไปนั่งดีๆข้างหน้าดีๆไป แบงค์ไปนั่งโน่นโบนั่งลง ไปโบเบมานั่งตรงนี้โบเบลุกขึ้นมานั่งตรงนี้โบเบนั่งลงพี่บิ๊กนั่งตรงนี้ พี่บิ๊กนั่งตรงนี้โบเบมาตรงนี้ นั่งตรงนี้นั่งลงที่นั่งลง โบนั่งตรงนี้ โบนั่งตรงนี้นั่งลงนั่งลง โบนั่งลง แบงค์มานั่งเราอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ยเจ้านี่ประจำเลยเนี่ยนั่งลงแบงค์นั่งลง พี่บิ๊กไปนั่งตรงนี้ นั่งลงดินั่งลง นั่งลงดีๆ เหมือนเดิมเลยนะ ถอยไปพี่แบงค์ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้วพี่แบงค์ ฮะ พี่บิ๊กนั่งลงถอยดีๆถอยไปดีนั่งดีๆพี่แบงค์นั่งดีๆโบลุกขึ้นที่โบห้ามนั่งพี่แบงค์เข้าใกล้ไปแล้วนั่งลง อย่าเข้าใกล้โบลุกขึ้นโบลุกขึ้นที่ลุกขึ้น พี่แบงค์นี่จะไปเบียดอะไรเขานั่งหนาเนี่ยนะ จะไปเบียดอะไรนั่งหนาโบลุกขึ้นดิลุกขึ้นอย่าขี้เกียจ นั่งดีๆนั่งลงที่นั่งลงอย่านอนดิเดี๋ยวก็จะว่าขี้เกียจเหมือนหมานะแน่ยังไม่ต้องนั่งลุกนั่งดีๆพี่บิ๊กขยับเข้ามาพี่บิ๊กขยับเข้ามาอีก อ่ะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้พ่อจะให้ทำ สมาธิ10 วินาที ฮะมาอย่านั่งนั่งนั่งดีๆ10 วินาทีนะ ห้ามแตะนะ10 วินาทีบิ๊กไบลุกขึ้นห้ามนั่งลุกห้ามนอนนั่งลง โอเค เดี๋ยวพ่อจะนับแล้วนะ นับ1 ถึง 10นะ หันมาทางนี้พร้อมยัง โบเบพร้อมยังทางนี้นี่ทางนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากเลยมีสมาธิตั้ง10 วินาที ใครจะกินก่อน ใครจะกินก่อนใครจะกินก่อน ใครก่อน อ่ะให้สาวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้น้องก่อนนะให้น้องโบก่อนนะโบลิ่งก่อนนะ พี่แบงค์ถอยไปพี่แบงค์นั่งลงดีๆนั่งลง ขอมือโบลิ่งก่อนมือก่อนขอมือพ่อก่อนเร็ว เอ้ยเก่งมากโบลิ่งทางนี้นี่ของโบลิ่ง <laughs> โบน้ำลายยืดแบงค์บิ๊กยังไม่ได้แบงค์ถอยไปก่อน แบงค์ถอยไป ขอมือโบเบก่อนโบเบสวัสดีครับเก่งมากน้ำลายยืดเลยนี่ของโบเบตัวน้ำลายไหลแบงค์ทางนี้แบงค์นั่งลงก่อนนั่งลง ขอมือแบงค์ก่อนขอมือแบงค์ก่อนมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนี่ของแบงค์ ที่นี่ของพี่บิ๊กเหรอยังพี่บิ๊กยังไม่ได้หวัดดีเลยหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน ลืมได้ไงหวัดดีก่อนตีก่อนกินอ่ะนี่ของพี่บิ๊ก พอแล้วลูก อ้าว ตายแล้ว ก็ลืมพอใจเลยเดีย <laughs> ลืมพอใจเหรอลืมไอ้คุณนายเหรอเนี่ยลืมคุณนายเหรอเนี่ยลืมคุณนายคุณนายน้อยเป็นแบนเนี่ยลืมเหรอเนี่ยลืมไหมเนี่ยพ่อไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมให้เด็กกินก่อนไงเดี๋ยวถอยไปดีๆก่อนถอยไปดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆก่อนคอยทีละข้าง หิวอะไรขนาดฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้สวัสดีสองมือเอาสองมือสองมือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หิวมากเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ของพอใจ กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม กินข้าวกันเสร็จแล้วนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวก็มีรางวัลพิเศษ สมชายนั่งลงก่อนบิ๊กไปนั่งแบงค์นั่งลงดีๆแบงค์นั่งลงดีๆนั่งลงสมชายถอยไปก่อน นั่งดีๆนั่งลงดีๆให้เรียบร้อยก่อน นะเรียบร้อยยัง เดี๋ยววันนี้พ่อมีรางวัลพิเศษให้คนละหนึ่งน่อง โบลิ่งนั่งดีๆลูกนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลง ลุกขึ้นอย่านอนอ่ะ โอเคเมื่อกี้ทำสมาธิไปแล้วอันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เลย โบเบถ้านอนพ่อไม่ให้นะอย่าขี้เกียจเห็นไหมเป็นแบงค์ไหมเนี่ยกวักมือไหวๆแล้วเนี่ย ฮะ ให้ใครก่อน ให้ใครก่อนดีใครก่อนใครก่อนใครก่อนพี่สมชายพอใจ แบงค์ก่อนเหรอให้แบงค์ก่อนเลยเหรอเอาแบงค์ถอยไปหน่อยดิอันนั่งลงก่อน ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเข้าใกล้ไปอ่ะ ให้แบงค์ก่อนแล้วกันเพราะแบงค์เรียบร้อยที่สุด ขอมือแบงค์ก่อนแล้วขอมือก่อนเลยแบงค์โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ของพี่แบงค์ ไปเลยสาวโบมานี่โบไม่แย่ง โบไม่แย่งไม่เอา ขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือก่อนสาวโบขอมือพ่อก่อนเร็วเอ้ยนี่ของสาวโบ อ้าวแล้วขอมือโบเบหน่อยพี่บิ๊กนี่นั่งยากทีหลังนะให้โบเบก่อนนี่ของพี่โบเบ อ่ะขอมือบิ๊กก่อนบิ๊กก่อนบิ๊กเอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากอ่ะนี่ของพี่บิ๊ก อ่ะ โอ้ยนั่นไม่ต้องใส่ชามกินดีๆ อ่ะทีนี้ก็ถึงคุณแม่พอใจแล้วขอมือก่อนดีเอ้ยขอมือก่อนดีขอมือขอมือขอมือ เดี๋ยวให้แม่พอใจก่อนตัวเองเป็นผู้ชายต้องเสียสละใจเย็น อ่ะนี่ของพอใจ ดีๆนะอ่ะสมชายขอมือพ่อก่อนสิเอ้ย ยกขึ้นสูงหน่อยที่ลูกยกแค่ต่ำเลยเอ้ยวันนี้สมชายอยากกินด้วยอ่ะ นี่ของสมชายข้าไปลูกของใครของมันนะ ต้องให้สับให้ตายแล้ว กินเองไม่เป็นอ่ะเนี่ยตายละโกอ่ะเอา เบาๆอย่างงับมือพ่อ ต้องให้ป้อนนะคุณแม่เอ้ยตายแล้ว กินเองก็ไม่เป็นเนี่ยครับ ผมงับมือพ่อนะ เดี๋ยวนี้ เป็นพอใจกินไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วพวกนี้ได้พ่อเนี่ยพวกนี้ได้พ่อเคี้ยวกันกรุบกรับกรุบกรับ พอแล้ว สำหรับอาหารมื้อนี้ครับมื้อพิเศษสำหรับน้องหมา ยังไงก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอยดูคลิปต่อๆไปของน้องหมาด้วยนะครับจะมีคลิปสนุกๆน่ารักน่ารักมาให้ชมกัน สวัสดีครับ